รีวิวศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.ค่ะ เริ่มต้นเราก็จะมาลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะได้สายคล้องสีเหลืองๆแบบนี้ เอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยไปทำกิจกรรมแล้วก็เล่นเกมค่ะ ด้านนอกเนี่ยเป็นโซนให้อาหารปลานะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศดีเชียว
หน้าจอสี่เหลี่ยมด้านหน้านะครับ เราจะสแกนเลือกร่างฮีโร่ที่เราต้องการแล้วเราจะถ่ายรูปเอาหน้าเราเนี่ยใส่ใน
เริ่มต้นวิทยากรก็จะอธิบายก่อนนะคะคิรินกับลิลินเนี่ย ตั้งใจฟังน่ารักมากๆเลยค่ะ โซนแรกนะคะก็เข้ามาแบบอลังการมากๆเลยค่ะ แสงสีเสียงครบมาก อันนี้เป็นกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เอาตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์5อันมารวมกัน ก็จะกลายเป็นสัตว์แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องต่อไปจะเป็นโซนดูหนังนะ แต่ละห้องนะคะก็จะมีเกมน่ารักน่ารักให้เด็กๆเล่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็สอดแทรกในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับโลกร้อน แล้วก็สอนให้เด็กๆเนี่ยรักโลกนะคะ ดูแลโลกของเราด้วยนะ โซนนี้นะคะ กฟผ.ก็ได้มีการให้ความรู้ว่าได้ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าให้กับประชาชนนะคะ โดยที่ทำตามปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เด็กๆชอบมากค่ะ